เปล่า อยู่บ้านอ่ะกระโดดดูตรงหินนะ
ได้ได้จ้ะจ้ะ
แล้วก็ตามมาเชื่อมเลยนะ ลงกลางไปอ่ะ
จ้ะ
มันมีจะได้หลอยตูดมัน ช้าวะโอ้มั่นใจเลย
ไอ้จริงมันมีตัววิกตัวหนึ่งนี่หว่า
กูแต่จะยิงไม่โดนนะ
Okay, let's go.
ผมทุหลังเอแล้วนะ
ไม่ตัดเลย
สองตัวสองตัว แล้วกลางไม่เดินนะจ๊ะ
ยาวตัวหนึ่งนะยาวตัวหนึ่งนะ
ค่อยๆยิงแป๊บค่อยๆยิง
ยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง
L L L
ลงหน้ายาวมาเด้อ
มาเลยมาเลย อย่าลืมดูยาวคนหนึ่งเด้อ
อุ้ยหลอนเพื่อน
กลางเนียนตัวหนึ่งเปล่า กลางซ้ายกลางซ้ายเอ้ยหน้า
เฮ้ย
A ซ้ายมาเลย
ไม่เสียงปืนมันดังมาเลย
A เข้าได้แล้วนะ A เข้าได้แล้วนะ A เข้าได้แล้วนะ
ที่วางบีที่วางบี
วางนะวางนะ วางนะ
อยู่ B หมดเลยห้องไม้ห้องไม้ หน้า A ตัวหนึ่ง
ไปไปมา
Bomb has been
ดัก
เล่นไป
planted.
กลางก็ได้
เล่นไปเนี่ยเดี๋ยวดักยาว
กลางเดินกลางเดินกลางเดิน กลางเดินกับห้องไม้ห้องไม้แป๊บห้องไม้ สามตัวสามตัว
เฮ้ย L L ตัวนึง
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง ตายตายตายตัวเดียวตัวเดียวห้องไม้ตัวเดียวห้องไม้ สวย
โอ้เน็ตกาก
โอ้ยตัดเชื่อมได้สวยครับไม่รู้ว่าใครไม่มาช่วยหลังเลยครับ
มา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 
Okay, let's go.
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง มันตายแน่นอนตัวละเมตร
ตัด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 
ตัดอีกแล้วเหรอ
โอ
โอ้โหวิ่ง้ไปรับกระสุนกู กลางไม่เดินแน่เชื่อมตัดเชื่อมตัดแล้ว เชื่อมตัดเชื่อมตัดเชื่อมตัด เชื่อมอีกตัวแป๊บอีกตัว เดินไปเลยเดินออกหลังเอเลย
เจ็บ
เชื่อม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 มีเชื่อมมี โอ้เหลือซะเยอะเลย ถังขยะตัว
ไอ้ทางเขียวทางเขียว ขึ้นขวัญได้ไหมเนี่ย
เชื่อมมีเชื่อมมี เชื่อมเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าเชื่อมแล้วมันเชื่อมมันเชื่อมมันเชื่อม
เอ้า หวยเอ้ยห้องไม้เอ้ยห้อง
L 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 L
L ห้อง L
L ตัว L ตัว L L L
หาย ได้ตัวเดียว
L ตัวนึง L L หลังมาหลังมาเชื่อมเชื่อม
<laughs>
เชื่อมหลังหลังอีกตัวนึง
ก็อยู่ดี
กลางกลาง
โอ้สองเลยนี่หว่าไม่ใช่ตัวเดียว
ลุง หมดแล้ว
Okay, let's go.
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆยิงยิงไปทีละตัว ยิงหน้าต่างยิงให้หมด
โอ้ยยิงไม่โดน
โอเอสองเจ็บมากที่วาง ที่วางเจ็บเจ็บหนัก
Helmet protection.
นั่นแหละพี่แป๊บตัวนั้นเจ็บมาก
หน้าเอหน้าเอหน้าเอยังไม่ตายนี่
โอ้ตึกยังไว้ตัวเนี้ย
กลางเข้าเลยกลางกลางกลางเข้ายิงหน้าเอหน่อย กลางเข้ายิงหน้าเอหน่อย พี่วางพี่วาง หน้าประตู นั่งเลยนั่งลงนั่งลง
โอ้โห
วางเอวางเอ ไม่ไม่อยู่ประตูประตูซ้ายประตูซ้าย
อืม โผล่มาพอดี
Mission fail.
โอ้เข้าสวยเลยเนี่ยแต่ว่า พลาดพลาดตรงไหน
All right, let's move out.
ไม่รู้
ผมไม่ได้ดูตัดนะ
ตัดเหรอ
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูดูดู
เจ็บเจ็บเจ็บ ตัดตายตัดตาย เชื่อมตายไหน
ห้องกลาง ไปห้องกลางน่าจะถอยไป
หัวพี่หันไหมนี่หัวพี่หันไหม
ไม่หัน ตายตายตายแล้ว
พี่วางเอ
อยู่ไหนอะ
เปิดเลยลุง
นี่หัวพี่หันไหมหัวพี่หันไหมนี่
ไม่หัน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 
หันแต่ไหนอยู่เคาน์เตอร์
ไม่หัน
หลุดแล้วหน้าต่างหลุดแล้ว
ตีเข้าได้ไหมนี่
สามสอง สามสอง
ชิบหายแล้ว
เช็คเช็คเอลึกก่อนเช็คเอลึกดิ
เอลิกมี
เดี๋ยวผมอยู่เดี๋ยวผมตัวหนึ่งนะ
อยู่ไหน
อยู่อยู่ที่วางบี
ตายแล้วเอลิกตายแล้วเอลิกตายแล้ว
ที่วางบีที่วางบี
อยู่บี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 
อ้าวเหี้ยหันเมาส์ไม่ทันเลยสัตว์เลย ใต้น้ำใต้น้ำมาแล้วไปหน้าเอแล้วตีตี
หลังสีหลัง
Bomb.
ไปหน้าเอแล้วตี
โอ้ยตีเจ็บแล้วตี ค่อยๆยิงค่อยๆยิงโอ้
เอาวิ่งไปแล้วยังไม่
พลาดพลาดไม่เป็นไร เราทำได้สวยแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วทำไมมันเข้ามายิงพี่ก่อนวะไม่ยิงไอ้ตีกันวะ
Bomb defused.
สีไม่ดูให้ไงพี่
โอ้ไอ้ตีเอ้ย
Mission fail. Okay, let's go.
ตัดเชื่อมมีไหมเราดันได้ทุกเกมเลยนะแต่ว่าไม่รู้
ตัดตัด
ตัดตัด
พลาดไหม
ตัดตัดตัดนะ
ตัดตัด
ตัดไปตัด
ตายตายตาย เชื่อมตาย อย่าเพิ่งเข้าไปแป๊บใจเย็น
ในกลางหน้าหน้าเย็นอยู่ตัวนึง
ใจร้อนจังเลย ไอ้ลึกไอ้ลึกไอ้ลึกตัว
เอลเงียบ ไม่เงียบแล้วเหลือผมตัวหนึ่ง
ไอ้ลึกตายไอ้ลึกตายแล้วเหลือที่วางเอกับหน้าเอ
โอ้
กลางรอเข้าวะ โอ้ยหมวกหลุดเลย ไปเร็วไปเร็วสวยสวยบอล
ห้องไม้ตัวนึง
รอมา
หน้าเออะ
รอเข้าอยู่นะ เข้าบอกนะ
โอ้ยเลือดเหลือสิบสาม
เอาเลือดไหมมามาเอาเลือดเลือด
ได้ไหม มันอยู่ที่วางอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้
เดี๋ยวเลือดเลือดก่อนเลือดก่อนเลือดเลือด
พี่จะเอาไหนอะ จะเอาหรือ
โอ้โห เขาเออเคาน์เตอร์ไม่มีอยู่อยู่หน้า
เมื่อกี้
A กับที่วาง A อ่ะ
เมื่อกี้จะผมจะได้ไหลกลางให้ไม่รู้จะเข้าไหน
หน้า A กับที่วางประตูประตู
เล่นยากแล้ว
ที่วางที่วางหน้า A หน้า A ตัวหน้า
สวยสวย
A A เข้าได้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
A เข้าได้ A เข้าได้
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้โหห้องไม้ห้องไม้ไปแล้วห้องไม้ไป
ห้องไม้ห้องไม้
ไปวางไปวางไป
เอแล้วขึ้นเอแล้วขึ้นเอแล้ว ขึ้นเอแล้วอยู่ตรงหลังวะ
ดูอยู่ดู
วางไปวางไป
วางเลยวางเลยเวลาเวลาวางเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Bomb has been planted.
หน้า A หน้า A สองตัวสองตัว ประตูย่าย่าประตู เอเข้าเอเข้า หน้าเอหน้าเอสุดท้ายหน้าเอ
ตัวตัวตัว
เทียบ
สุดท้าย
ไม่ไม่
บันไดบันไดบันได
หน้าประตูหน้าประตู
โอ้โห
โอ้โหไม่ตายเฉย
ไม่ตาย
มันอยู่ยิงทะลุหลังประตูไงมันเลยเจ็บน้อย
เหลือแปดสอง เหี้ยเหลือแปดสอง
Bomb defused.
โอ้แพ้ได้ไงวะเนี่ย
Mission fail.
เกมเกมเกม
All right, let's move out.
เดี๋ยว
ตัดนะตัดตัดตัดสองตัวสองตัวเลย
ตัดตัดตัด หน้าเอลหน้าเอลขึ้นหน้าเอลตัว ไม่อยู่ตรงบันได
สวย
นั่งอยู่ตรงบันได ไหลไหลไหล
ตายตายตาย
กลางจบ
โอ้ย โอ้โห
ไม่มาไม่มา เอาหน้าเอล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 ลงกลาง
กลางยังไม่ออกเอเข้าได้เอเข้าได้เข้ากลางก็ได้เข้ากลางก็ได้เข้ากลางก็ได้
เปิดไปขึ้นสูงจากยาว
กลางกลางออกกลางออกเชื่อม
โอ้เจ็บมากเออะ
โอ้ไม่ทันแล้ว
เจ็บมากพี่พี่ซ้ำเจ็บมากตัวนั้นสกิดก็ตายแล้วนะ
สามตัวสามตัว
Double kill.
สวยสวยสองสองเข้าเอไปเข้าเอไปเข้าเอไป
สกิดก็ตายแล้วพี่วาง เห็นเลือดแล้ว
ยังอยู่นะ